หลังจากนั้นเราก็คลุกเลยค่ะ แซ่บๆนัวๆค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ เติมน้ำตาลเคี่ยวลงไปอีกนิดนึง น้ำมะนาวอีกหน่อย น้ำปลาอีกนิด โอ้เท่านี้ก็ แจ่มแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ชวนกันเข้าครัวกับ lailachillchill คนเดิมนะคะ เพิ่มเติมมาชวนเพื่อนๆเข้าครัวทำเมนูอาหารดีๆทานกันอีกแล้วค่ะ และอีกเช่นเคยค่ะ กับวันนี้เมนูทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ แต่รับรองค่ะว่าได้ความอร่อยกันแบบเต็มๆคำแน่นอนสำหรับเมนูในวันนี้นะคะ ที่ไลลาเอามาแชร์นั่นคือเมนูยำมาม่ารวมมิตรทะเลในแบบฉบับของ lailachillchill ค่ะ รับรองว่าแซ่บจี๊ดโดนใจแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ วัตถุดิบแรกนะคะที่ไลลาใช้ในวันนี้เลยก็จะเป็นในส่วนของตัวกุ้งสดค่ะ กุ้งสดในวันนี้นะคะไลลาก็เลือกเป็นไซส์ประมาณนี้เลยนะคะทำความสะอาดนะคะ ปอกเปลือกนะคะ ลอกเส้นดำนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ซาวเกลือนะคะ เพื่อลดความคาวของตัวกุ้งค่ะ ในส่วนของปลาหมึกก็เช่นกันนะคะไลลาก็จะทำความสะอาดนะคะโดยการควักในส่วนของตัวไส้ออกมา แล้วก็ลอกในส่วนของตัวคราบเปลือกของตัวปลาหมึกออกนะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำล้างน้ำซาวเกลือเพื่อลดความคาวเช่นกันค่ะ หมูสับค่ะ หอยแมลงภู่ค่ะ ไส้กรอก หมูยอ หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ แครอท พริกแดงจินดาสับละเอียดเลยนะคะ อันนี้สามารถปรับได้ตามผู้ทานเลยนะคะ ในส่วนของความเผ็ดนะคะ น้ำตาลเคี่ยวค่ะ น้ำตาลเคี่ยวของสูตรของไลลาก็จะประกอบไปด้วยนะคะ ในส่วนตัวน้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลโตนดนะคะ น้ำมะนาวค่ะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็ใบขึ้นช่ายนะคะ หลักสำคัญของเราเลยตัวเมนหลักวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนตัวมาม่าของเราค่ะ เห็นไหมคะว่าวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้ที่ไลลานำมาแชร์ในวันนี้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปลงมือทำในเมนูนี้นะคะไลลาขอกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะ ด้วยการนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง lailachillchill นะคะ เพื่อจะไม่พลาดเมนูดีๆ แบบนี้นะคะ ที่ไลลาเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ และเมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้วนะคะ เราอย่ารอช้าเลยดีกว่าค่ะ ไปลงมือทำยำมาม่ารวมมิตรทะเลกับไลลากันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาดูเลยนะคะ มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำในส่วนของตัวนะคะมาม่าของเรานะคะ ลงไปลวกก่อนเลยนะคะนี่ค่ะ ลงไปเลย เดี๋ยวเราจะลวกมาม่าเป็นลำดับแรกนะคะ ให้เส้นเราสุกก่อนนะคะ สังเกตได้ว่าตอนนี้นะคะเส้นมาม่าของเรานะคะ กระจายออกแล้วนะคะ เราเช็คดูนิดนึงใช้มือก็ได้ค่ะบีบีถ้าไม่กลัวร้อนนะคะโอเค เส้นน่าจะได้ที่แล้ว เราจะนำในส่วนของตัวเส้นค่ะ ขึ้นมาพักไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปลวกวัตถุดิบอื่นๆกันต่อเลยค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการลวกในส่วนของตัวกุ้งค่ะ เราจะลวกกุ้งนะคะ ให้พอสุกเลยนะคะ ใครที่ชอบทานกุ้งสุกมากก็ทิ้งไว้อีกสักหน่อยนะคะ โดยส่วนตัวแล้วไลลาชอบประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะทำการตักขึ้นเลยนะคะ แล้วเราก็จะทำการนะคะนำไปน็อกในส่วนของตัวน้ำเย็นค่ะ เพื่อให้กุ้งของเรานะคะ มีความเด้งกรอบค่ะ ตามด้วยนะคะปลาหมึกของเราค่ะ ปลาหมึกของเราจะให้สุกสักนิดนึงนะคะ ให้สุกเลย สังเกตได้ไงว่าปลาหมึกของเรานะคะ สุกแล้วสังเกตได้ว่าปลาหมึกของเราจะเริ่มผงาดขึ้นค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ เราก็ทำการตักขึ้นเลยค่ะ น็อกในส่วนตัวน้ำเย็นเช่นกันนะคะ เพื่อจะได้คงความเด้งกรอบนะคะ ตามด้วยหอยแมลงภู่ของเราค่ะ เราก็ทำการตักในส่วนตัวมาหอยแมลงภู่ของเราขึ้นพักไว้น็อกน้ำเย็นเช่นกันนะคะ ตามด้วยไส้กรอกค่ะ และหมูยอค่ะ ใส่ลงไปพร้อมกันได้เลยค่ะ ลวกให้พอสุกนะคะ เพราะว่าในส่วนตัวหมูยอของเราสุกมาอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้หมูยอกับไส้กรอกสุกแล้วเราก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ น็อกน้ำเย็นไว้เช่นกันนะคะ ต่อไปทำการรวนในส่วนของตัวหมูสับนะคะ ใส่น้ำลงไปหล่อ คลุกเคล้ารวนให้หมูสุกเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากลองทำเมนูยำมาม่ารวมมิตรทะเลนะคะ ก็สามารถเลื่อนลงไปดูข้อมูลในส่วนของตัววัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้ได้เลยนะคะไลลาได้ทำการแชร์ไว้อยู่ที่ใต้คลิปแล้วค่ะ เราจะรวนให้หมูสุกเลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบมีน้ำหมูคุกคิก็สามารถใส่น้ำซุปลงไปเพิ่มได้นะคะ ปิดแก๊สค่ะ ตักขึ้นพักไว้เลยนะคะ ไปค่ะ ไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ พร้อมแล้วล่ะค่ะสำหรับการยำมาม่ารวมมิตรทะเลนะคะ ตอนนี้นะคะทุกอย่างก็พร้อมหมดทุกอย่างแล้วนะคะ และนี่คือชามผสมค่ะ ที่ไลลาจะทำการยำวันนี้นะคะ เริ่มต้นนะคะจากการใส่ในส่วนตัวน้ำตาลเคี่ยวลงไปก่อนเลยนะคะ และตามด้วยนะคะในส่วนของตัว พริกแดงจินดานะคะ ความเผ็ดสามารถปรับได้ตามผู้ทานนะคะ น้ำปลาแท้อย่างดีเลยนะคะ หอมๆเลยค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาวคั้นสดค่ะ และผงมาม่าของเรานะคะ ทำการคลุกเคล้าเลยค่ะ คลุกๆเลย เราสามารถชิมก่อนได้นะคะ ว่ารสชาตินัวแล้วหรือยังนะ แซ่บจี๊ดโดนใจค่ะ เติมน้ำตาลเคี่ยวลงไปอีกนิดนึง น้ำมะนาวอีกหน่อย น้ำปลาอีกนิด โอ้ เท่านี้ก็ แจ่มแล้วล่ะค่ะ และหมูสับของเรานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ทำการคลุกเลยค่ะ ตามด้วยในส่วนของตัวเส้นมาม่าของเรานะคะ คลุกค่ะ ตามด้วย หอยแมลงภู่ กุ้ง ปลาหมึก หมูยอ และไส้กรอก หลังจากนั้นเราก็คลุกเลยค่ะ แซ่บๆนัวๆค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ เมื่อทุกอย่างนัวเข้าที่แล้วนะ เราก็จะใส่ในส่วนตัว หอมหัวใหญ่ แครอท มะเขือเทศ คลุกเลยค่ะ โรยหน้าด้วย ใบขึ้นช่าย นี่แหละค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เมนูยำมาม่าทะเลรวมมิตรของไลลาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะว่าง่ายๆ แต่ได้ความอร่อยแบบเต็มๆคำแน่นอนเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากลองทำทานนะคะ ก็สามารถลองทำทานกันดูได้เลยค่ะ ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ ยังไงวันนี้ไลลาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยำมาม่ารวมมิตรทะเลยั่วจริงๆค่ะ แล้วไว้พบกับไลลาคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ